เวลาตีกอสเลเยอร์นะครับ damage ก็เกิดขึ้นหนักมากครับ แล้วก็อิลูเมียเข้ามาเช็คแล้วครับ ตีมี่มาแล้วตีมี่เอาทางอีกนิดก่อนครับ จะเอาให้จบเลยไหม แต่ว่าเอาครับซูก้ามาแล้ว แต่ว่ายังตีไม่ลงโอ้โหซูก้าหายไปก่อน แต่เหมือนจะมีคืนชีพขึ้นมาคืนชีพมาแล้ว แล้วก็ไปไล่ตีทางอ่าของชาลอตครับ แล้วก็ตอนนี้จะพยายามหนีนะครับ แต่โดนไล่ครับทางอันดูอินครับ แล้วก็โหลิโดนไปอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็จูปิเตอร์ครับเก็บทางอิลูเมียไปครับ อีลินครับที่ยังไม่ตายครับ แต่มาแล้วครับคิวแรกครับโดนไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้จะดันเข้าไปครับ เหลือแค่ซูก้าแค่คนเดียวจะกันป้อมได้ไหม โอ้โหครับดันอย่างหนักเลยครับสำหรับทีม Rookie ครับ และครับรอครับเคลียร์ creep ครับเคลียร์ creep แล้วก็ไปครับตอนนี้ตอนนี้ทางฝั่งของอีกนิดครับ เก็บเอ็ดแล้วก็เรียบร้อยครับเกมแรกครับของ Rookie ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
เก็บความได้เปรียบไปได้นะครับในฝั่งของ Rookie ในเกมแรกนะครับ